รายละเอียดราคานะคะ อยู่ในคลิปทั้งหมดนะคะ ลูกค้าดูให้จบก่อนนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ อ่ามารีวิวนะคะ นี่นะคะรถอีแตนซิ่งนะคะรถ ขึ้นรถตีนาได้นะคะคันนี้เปิดได้สามด้านนะคะ ยาวสองเมตรเก้าสิบนะคะ ที่ slope มานะสามเมตรสามเมตรยี่สิบเลยนะคะ อ่าคันนี้นะคะก็แต่งหัวให้สวยขึ้นนะคะ มีหลังคานะคะทำเหล็กให้ใหม่ทั้งหมดนะคะวันนี้ก็ได้มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ นี่นะคะ เป็นเหล็กนะคะ เปิดได้สามด้านเลยนะคะ เป็นเหล็กหนานะคะ พื้นเหล็กนะคะ กระบะเหล็กนะคะ ไม่มีไม้เลยนะคะ มีกล่องใส่เครื่องมือทั้งสองข้างนะคะ กล่องใส่เครื่องมือ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะใส่เครื่องแปดแรงนะคะ ยันมาแปดแรงอยู่นะคะ แปดจุดห้าแรงนะคะ แปดแรงครึ่งนะคะ นะคะ โอ้ที่โคนให้ดูเลยนะคะ โอ้ คันนี้นะคะขึ้นลงง่ายนะคะ เตี้ยกระทัดรัดดีนะคะ แล้วก็ตัวใส่กล่องใส่เครื่องมือนั่นคือเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ใต้ที่นั่งเลยนะคะ เออนะคะ โอ้ แหนบดูแหนบนะคะ อันนี้นะคะถ้าใครนะคะที่หาขึ้นรถตีนานะคะ หรืออ่าเอาไปใช้ในสวนในไร่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคันนี้นะคะแหนบหนาเลยนะคะ คันนี้นะคะอ่าแม่ค้าแถมเครื่องให้นะคะ เครื่องก็แปดแรงครึ่งนะคะ เครื่องแปดแรงครึ่งนะคะ ตามสภาพนะคะ แต่ก็ขี่ได้นะคะ อย่างในในคลิปเลยนะคะคันนี้แถมเครื่องให้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่อยากแกะแล้วนะคะขี้เกียจแกะ ก็เลยแถมให้ลูกค้าไปเลย ลูกค้าจะเอาไปจะไม่ใช้ก็ได้ หรือจะเอาไปสูบน้ำก็ได้ หรือยังไงก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวรายละเอียดให้ดูนะคะ คันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมส่งนะคะ อ่า ให้ดู นี่ เหล็กทั้งหมดนะคะทำหน้าให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ กระบงหลังโครงหลังคาตอนแรกผุนะคะ นี่ ยกใหม่ทั้งหมดนะคะทำใหม่ไปเลย
กระบะ
นี่กระบะเปิดได้สามด้านเป็นกระบะเหล็ก อันนี้มีที่ครอบนะคะ มีที่ครอบเกียร์อยู่ แต่ไม่ได้ใส่
กระบะเหล็กที่ครอบเกียร์
อ่าเนี่ยค่ะที่ครอบเกียร์โหเหล็กหนามากนะคะเขาบอกแนะแบบแข็งเลย เหล็กแข็งมากนะคะ แข็งแรง
เหล็กหกมิลน่ะอย่างหนาเลย
โอ้อันนี้ไม่มีไม้เลยนะคะ ในคันนี้มีแต่เหล็กทั้งหมดนะคะ แล้วก็
นี่เป็นตัว
ไอตัวเนี้ยที่จริงมันไม่ไม่ได้ผุนะคะ มันไม่ได้ผุนะคะ มันมีแบบเหมือนพื้นเขารองไว้นะคะ โอ้โหเหล็กแข็ง นี่นะคะ เป็นเหล็กเก่านะคะ ตัวเนี้ยเพราะว่าหนูดูข้างล่างแล้วนะคะ ตอนแรกหนูจะแกะ คิดไปคิดมาแล้วมันมันก็แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยเลยก็เลยไม่แกะนะคะ เนี่ยตัวเนี้ย slope นะคะ slope เนี่ยถึงตัวเนี้ยจากพื้นมาถึงนี่ก็สามเมตรยี่สิบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดแค่เฉพาะช่วงนี้นะคะ ก็สองเมตรเก้าสิบนะคะ เดี๋ยวผัวเอ่อหน่อยเอาขึ้นดิ จะให้ดูให้ลูกค้าดู ช่วงล่างนะคะ นี่แหนบ เปิบนี่ค่ะ เหล็กนะคะ เนี่ยคานลงคานเหล็กคือ เขาแน่นหนามากนะคะ เลยไม่แกะนะคะ เหล็กหนา อ่า นะคะ นี่ คือเหมาะนะคะ คือรถตีนาได้อะไรได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีที่กงที่เกาะให้นะคะ เป็นสะพานของเขาที่เขาแต่ไม่มีแถมมาให้นะคะ อันนี้นะคะ แถมเครื่องไปด้วยนะคะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ขายในราคาราคารวมเครื่องนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทาง เราต้องคุยกันก่อนว่าอ่าอยู่บ้านไหนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวางเหล็ก เนี่ยที่ลงเหล็กนี่คืออุปกรณ์อุปกรณ์เรียบร้อยหมดนะคะ นี่เลย เนี่ยสวยๆเลย นะคะพื้นกันพร้อมนะครับ เหล็กทั้งหมดไม่มีไม้เลยนะคะ ข้างล่างก็เป็นคัสซีรถยนต์ปกตินะคะ อันนี้คือเหล็กทำขึ้นมาใหม่นะคะทำให้สวยๆมีที่ใส่เครื่องมือนะคะ กล่องใส่เครื่องมือครบเลย ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ คันนี้ให้เขียนเป็นอ่ารหัสอ่ารถตีนานะคะ ให้เป็นรถตีนาไปเลย เพราะว่ามันมีคันเดียวที่ที่เป็นทรงนี้นะคะ ทรงแบบยาวๆแล้วก็
จากพื้น
อันนั้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าสูงจากพื้นเท่าไหร่ นะคะ
ความกว้าง ความกว้างก็อยู่ที่เมตรห้าสิบแปด ความกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบแปด
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นความสูงนับจากอันนี้ก็ ตรงนี้อยู่ที่หกหกสิบเจ็ดเซน
อ่าหกสิบเจ็ดเซน
ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นนี้หกสิบเจ็ดเซนก็สั้นต่ำ
อ่า ตาม
แล้วก็ขึ้นรถตีนาได้ง่าย
สองเมตรเก้าสิบมันที่เขาวัดตอนแรก
จะวัดไปอะไรใช่ไหม
วัดไปแล้ว น่าจากพื้น
อ๋อสองเมตรเก้าสิบถึงท้าย
ใช่แต่ถ้าถ้าเกิดสูงไปถึง slope นั่นคือสามเมตรยี่สิบ
อ๋ออันนี้สามสิบเซนถ้าถึงท้ายก็
อ่าแล้วก็อันนี้นายเปิดกล่องให้เขาดูหน่อย นี่มีกองเครื่องมือแน่นหนานะคะ
จะมีที่ใส่เครื่องมือ
มีล็อกให้พร้อมเลย
นี่ครับ
นี่นะคะ ไม่มีผุ
ด้านหลังประมาณนี้นะครับผม
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็
ทรงนี้เลย
เกียร์เป็นสี่เกียร์เดินหน้าระบบเบรกน้ำมันคลัตช์แห้งนะครับ
อืม อ่า โอเค
พวงมาลัยก็จะประมาณนี้เกียร์
อันนี้คือกระจกใหม่นะคะ นี่ฝนมันตกพ่นสีมั่งอะไรมันก็เลยต้องคลุมไว้นะคะ
ในกระจก หลังคาความสูงของหลังคาก็อยู่ที่ เมตรหนึ่ง
เมตรนึง
อ่าสูงจากพื้นดินถึงพื้นหลังคาก็อยู่ที่เมตรเมตรแปดสิบ
อ่า โอเค
กว้างเมตรเท่าไหร่ห้าสิบแปด
ลูก ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ โอเคค่ะ คันนี้พร้อมเครื่องนะคะ แถมให้ไปเลย
คันนี้โปรโมชั่นเดือนสิงหาปลายเดือนก็ซื้อโครงแถมเครื่องไปเลยเครื่องแปดแรงครึ่งเจ้าพลัง
แปดแรงครึ่ง แถมไปเลย อืม เอาจะไปสูบน้ำหรืออะไรก็ได้เหมือนได้ลูกค้าได้เครื่องฟรีอะค่ะ
ก็เครื่องก็ผมว่าติดง่าย
ก็คือไม่แยกนะคะ คือถ้าลูกค้าบอกไม่เอาเครื่องเท่าไหร่ก็คือราคานี้เลยนะคะ บังคับให้ลูกค้าเอาเลย
บังคับให้ลูกค้าแถมเครื่อง
<laughs> ลูกค้าเอาเลยนะคะ เหมือนลูกค้าซื้อเครื่องในราคาห้าหมื่นบาทนะคะ อ่ะลอง โอ้ก็ติดง่ายอยู่นะ โอเคค่ะ